กราบสวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกผู้ทุกคนทั่วโลกนะครับเนาะมื้อนี้ผมก็สิได้เอา คลิปสั้นๆของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่ทำการแสดงที่อุดรธานีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเนาะน้องก็ได้ร้องเพลงใหม่เนาะครับเพลงใหม่ของน้องนะครับ เพลงเลือกเขาสาอ้ายนะครับที่น้อง กำลังอัดเสียงอยู่ตอนนี้ แต่น้องก็เอาช่วงสั้นๆนะครับมาลองให้ FC แฟนคลับได้รับชมกันนะครับรับฟังกันไปชมไปฟังกันเลยครับ
เอาฟัง100เลยสักเอา
ขีบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำโดย หน้าบอกุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน
เอาละสั้นเลยละ100พ่อเลย ใหญ่ว่าใหญ่ว่า หลายดอก
กับงานที่ยังกระดูก
ยอดเลยพี่น้องหน้าเวทีคือ
พ่อ
ประทับใจแฮงครับมื้อนี้ครับ
อัลบั้มที่หลายที่เต้าหอกกันมาละงานของก่อนกระบอกก็แล้วมาฉลาก
ได้ครับพี่น้องมวนบอนะครับเนาะ จังได้ก็ฝากติดตามให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเด้อวันนี้น้องก็สิไปอัดเสียงต่อนะครับอัดเพลงขึ้น เลือกเขาสะอายต่อนะครับแล้วก็หลังจาก มื้ออื่นวันที่8น่าจะได้อัด MV นะครับถ่าย MV แล้วก็ ก็รอติดตามต่อไปว่าน้องจะ ปล่อยเพลง เลือกเขาสะอายวันไหนนะครับก็ พยายามช่วยกันดันให้ถึง2 ล้านวิวภายในมื้อเดียวนะครับเด้อก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมน้ำแน่ด้วยครับเด้อพี่น้องสวัสดีครับ